ป้ายแดง1.6 ล้านกว่าๆแต่พอเป็นมือสองนะครับประหยัดไปให้แล้วกว่าล้านกว่าบาทนะครับน่าใช้หรือยังผมว่าโฉมนี้เนี่ย G9 มันได้ change 16.17 แบบนี้นะครับ มันยังทันสมัยอยู่นะ ยังดูดีอยู่นะครับแถมราคาแอบบอกเลยว่าดีมากๆนะครับที่สำคัญเนี่ยผมมาตกแต่งให้แบบหล่อเพิ่มเติมจากตัว standard ด้วยนะครับสเกิร์ตก็ใส่มาให้แบบเต็มระบบเนาะล้อมงล้อแม็กก็เปลี่ยนให้นะครับที่สำคัญเป็นสีขาวมุกที่มีความหรูหรามีสไตล์เรียบหรูด้วยนะครับดูดีดูแพงเนาะแล้วก็เป็นรถใหญ่ที่ ผมเรียกว่ารถใหญ่ในราคารถเล็กแล้วกันนะ เพราะว่าตัวรถเขาเนี่ยเป็นตัว big sedan ของค่ายของตัว Honda ใช่ไหมครับ แต่ราคาเนี่ยเบาถูกกว่าตัว City Car ของอีกต่างหากนะครับ น่าใช้ไหมครับ วันนี้บอกเลยว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ใครมองหานะครับงบประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็อยากได้นะครับตัวที่มีความใหญ่นะครับ มีความดูดีเนี่ยผมว่าคันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเนาะที่สำคัญคันนี้ไม่ใช่ตัว 2000 นะ ไม่ใช่ตัว Low นะครับ ไม่ใช่ 2.0e หรือ EL นะครับ คันนี้เป็น 2.4 เลยนะครับเครื่องยนต์ก็เร่งแรงแซงทันใจนะครับ แล้วก็แถมเนี่ยออปชั่นมาเต็มเลยนะครับ มาฟังดีกว่านะครับว่าคันนี้มันคือรถอะไรนะครับ แล้วก็โฉมไหนรุ่นอะไรนะครับ คันนี้คือเจ้า Honda Accord นะครับ เป็นโฉม G9 MNC คือ Minor Change นะ มาพร้อมรุ่นย่อยคือ 2.4 EL นะครับ มาพร้อมปี 2016.17 นะ แล้วก็สีเป็นสีขาวมุกอย่างที่บอกไปนะครับ มีความหรูหราใช่ไหมครับ ออปชันเนี่ยแตกต่างกับตัวเก่าค่อนข้างเยอะนะหรือตัวก่อน change เยอะนะครับ อย่างเช่นไฟหน้าจะเป็นตัวไฟ Full LED มาให้แบบนี้ใช่ไหมครับ สวยงามเนาะ แล้วก็มีการเปลี่ยนกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ ให้มีการโครเมียมเนี่ยเล่นโครเมียมใหญ่ขึ้นนะครับ พร้อมแถบ 2 เส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็กันชนหน้านะครับดีไซน์ใหม่แบบนี้นะครับ fog lamp นะครับท่านบอกก็เป็นตัว LED เช่นกันนะครับ ส่วนสเกิร์ตนะครับใส่ให้ใหม่รอบคันนะ เป็นทรงโมดูโลนะครับ เลือกใช้ทรงนี้เพราะว่ามันดูมีความ กลางๆ ไม่เยอะไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่เล็กจนเกินไปนะครับอย่างด้านหน้านะ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยถือว่า sizing กำลังดีขับขี่แบบง่ายดายด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องคอยหยอดคอยค่อยๆลงค่อยๆขึ้นนะครับหรือจะเป็นล้อแม็กนะครับก็เบิกให้ใหม่นะครับ บางคนบอกว่าเอ้ยซื้อมือสองเนี่ยจะกังวลเรื่องยางนะครับ มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับไปต้องเปลี่ยนหรือเปล่าหรือว่าขับไปศูนย์ไม่ตรงกินซ้ายกินขวานะครับ ส่วนหนึ่งมาจากยางนะ เพราะว่าพักทียางมันไม่ได้ศูนย์ใช่ไหมครับ มันกินไปแล้วเนี่ย ตั้งศูนย์ยังไงก็ไม่หายนะครับ แต่ว่าเราหมดปัญหานะครับโดยการเปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่ด้วยนะครับ ใช้กันยาวๆไปเลยเนาะ อันนี้เป็นล้อวัคเส้นนะ ก็ขอบ 20 นิ้วนะครับ สเปคถ้าจะไม่ผิดหน้า 9 หลัง 10 นะครับ ก็จะพอดีกับตัวรถ Accord แบบนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับ ช่วงล่างมีการจัดทรงมาให้เล็กน้อยนะครับ โหลดมานิดนึงนะครับ ให้ตัวรถมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ fitment เป๊ะขึ้นนะด้านข้างกันบ้างดีกว่า กระจกมองข้างไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับ มือจับนะครับเป็นโครเมียมพร้อมระบบ Smart Entry เนาะเข้าออกแบบง่ายดายแล้วก็นี่นะครับเขาเรียกว่าความใหญ่โตของตัว Accord นะครับ คือสมัยก่อนเคยขับโฉมนี้นะ ตอนที่ หลายปีแล้วล่ะ10 ปีแล้วล่ะนะครับ ตอนนั้นก็ถือว่ายังค่อนข้างแพงนะ มือ 2 ยัง 8-9 แสนนะ แล้วก็เป็นโฉมที่ยังไม่ change ด้วยนะครับ แต่พอ change แล้วเนี่ยคือรูปทรงดูดีขึ้นนะครับ ได้ลดความใหญ่นะคือส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบ แต่ก่อนเนาะซื้อมือหนึ่งไม่ไหว มันป้ายแดงมา1.6 ล้านไงแต่ก่อนซื้อมือสองก็800,000กว่าบาทแล้วนะครับ ยังพอผ่อนไหวแล้วก็คือผมว่า ภาพลักษณ์มันเท่ดีนะครับแล้วก็ที่ประทับใจคือประทับใจนะคือช่วงล่างเนี่ยมีความใหญ่กว่ารถเล็กๆที่ผมเคยขับแต่ก่อนขับ Vios ไงแล้วก็ขยับมา Accord ใช่ไหมครับแล้วก็ขยับมา Camry คือคล้ายๆกันนะครับแฟนใช้ Camry เอ้ยแฟนใช้ Accord ผมใช้ Camry ก็จะเป็น segment เดียวกันนะครับที่รู้สึกว่าเวลาเดินทางไกลมันไม่เหนื่อยนะครับวิ่ง 120 เนี่ยไม่เหนื่อยเลยนะครับเพราะว่าช่วงลงช่วงล่างเขาจะมีความ firm มากกว่านะครับก็เลยหาได้เป็นมือ 2 ที่ไซส์ใหญ่ๆหน่อยนะครับอ่ะด้านหลังกันบ้างดีกว่าเนาะอันนี้สปอยหลังนะครับก็เป็นทรงเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็กำลังสวยงามเนาะโลโก้ H แดงนะครับ <laughs> H แดงใส่มาให้เรียบร้อย ไฟท้ายนะครับ LED สวยๆเนาะเพราะเป็นตัว Change แล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับนี่จะมีตัวคิ้วโครเมียมมาให้จากโรงงานเพิ่มความหรูหราเข้าไปเนาะแล้วก็สเกิร์ตเนี่ยใส่ให้ซ้ายขวาแบบนี้นะครับไม่ได้ใหญ่จนเกินไปแล้วมาพร้อมปลายท่อสแตนเลสทำให้เราขับขี่แบบง่ายดายอย่างที่บอกไปแหละคือเจอลูกระนาดเจอลงทางเนินสูงๆชันๆนะครับก็ไม่ต้องกลัวมันจะติดนะครับส่วนภายในนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสปอร์ตมากๆนะครับเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับปรับไฟฟ้านะครับฝั่งซ้ายนะครับมีที่ปรับให้แบบผู้บริหารเนาะเผื่อว่ามีคนนั่งหลังแล้วต้องการขยับเดินหน้าถอยหลังเอนซ้ายเอนขวาทำได้ด้วยนะครับหรือจะเป็นพวงมาลัยนะครับนี่ multifunction พร้อม cruise control นะครับมาครบแบบนี้เลยลายมงลายไม้ก็มาครบนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ย ฟังก์ชันตัวจอมีการอัปเกรดมาด้วยนี่เจ้าของเก่ามีการเปลี่ยนเป็นแบบ Android มาให้เรียบร้อยนะครับดูหนังฟังเพลงแบบสะใจเต็มตาเพราะว่าใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะก็สมัยนี้ผมว่าต้องแบบนี้แหละนะครับใครไม่ดู Entertainment ผมว่ามันก็ เชยแล้วนะวันนี้ต้องดูแล้วนะครับอ่ะถัดมานะครับเลขไมล์กันบ้างคันนี้เนี่ยเลขไมล์แอบเยอะไปนิดนึงนะครับวิ่งอยู่ที่ 200,000 กับ 8,000 กิโลแต่ว่าผมการันตีนะว่าเป็นไมล์แท้นะไม่เคยกลับไม่เคยกอนะครับแล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยไม่แน่ใจว่าดูแลดีหรือเปล่านะครับแต่สภาพผมดูเนี่ยดิ นะอันเนี้ยรักษาไม่รักษายังไม่แกะออกเลยนะครับม่านบังแดดอาจจะแกะไปแล้วนะครับที่เป็นพลาสติกใช่ไหมครับแต่ว่าผมว่าคันนี้ไม่โทรมไม่เหมือนเลขไมล์ 200,000 โลเลยนะครับอาจจะเพราะวิ่งทางไกลนะครับก็เป็นไปได้อย่างเช่นเดินทาง ตรวจงานนะครับข้ามจังหวัดข้ามอำเภอนะครับทำให้รถเขาเนี่ยใช้งานกิโลเยอะแต่ว่ามันไม่โทรมนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งคือเจ้าของเก่าเขาดูแลดีประมาณนั้นนะครับมาเรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับก่อนไปชอบนะครับด้านหลังให้ดูก่อนว่าเนี่ยคือออปชั่นรถใหญ่ๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับเบาะตัวใหญ่นะครับนั่งสบายนะครับ legroom คือระยะขายังเยอะนะมีแอร์มาให้แบบนี้นะครับหรือจะเป็นฟังก์ชันความสะดวกสบายเนาะอ่ะม่านหลังนะครับเป็นแบบไฟฟ้ามาให้เบาะหลังนะครับมีที่เท้าแขนกลางให้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับที่วางแก้วก็มีมาให้แบบนี้เห็นไหมน่าใช้ป่ะ นะครับแล้วก็ม่านข้างก็มีมาให้ด้วยนะครับนี่ส่วนตัวผมเลยชอบนะทั้งตัว Accord และ Camry นะครับแต่ว่า ไม่เหมือนกันแล้วกันนะดีไซน์มันคนละแบบไงใครชอบดีไซน์ของ Honda ก็ต้องจัด Honda ใครชอบดีไซน์ Toyota ก็จัด Toyota นะอ่ะเรามาดูนะครับเครื่องยนต์กันบ้างนี่เลยนะครับ 2.4 Earth Dream Technology นะครับเป็นระบบ iVTEC นะครับก็ทำให้เราเนี่ยขับแบบมันๆนะครับถ้าจะไม่ผิดนะเครื่อง 2.4 พวงมาลัยจะมี Paddle Shift ด้วยนะครับขอส่องก่อนนี่จริงด้วยมี Paddle Shift นะทำให้เราเนี่ยสามารถขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาได้นะครับและรุ่นนี้จะมีระบบ Lane Watch ให้ด้วยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าไอตัว Lane Change เนี่ยยังใช้งานได้ไหมนะเพราะว่าเขาเปลี่ยนจอมาแล้วนะครับแต่ว่าเดาน่าจะใช้ได้นะอ่ะถัดมานะครับเครื่องยนต์ไปแล้วเนาะ 2.4 นะเห็นไหมแห้งๆดูดิเพื่อนๆให้ดูเลยเห็นป่ะ เนี่ย200,000โลนะครับแต่สภาพไม่เหมือนจริงๆนะเหมือนประมาณสักแสนโลแสนต้นๆเองนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างกริปแล้วก็ไม่แดงด้วยนะนะครับใช้งานแบบดีมากนะครับอ่ะถัดมานะครับ body กันบ้างดีกว่า body คันนี้เนี่ยอันนี้หัวน็อตนะครับก็เดิมๆจากโรงงานใช่ไหมครับตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ซับในนะครับเบ้าโช้คก็สีเดิมโรงงานนะครับยิง sealer เดิมๆโรงงานเนาะแล้วก็คานหน้าคานกลางนะครับนี่นะครับแล้วก็คานฝั่งซ้ายนะครับเบ้าโช้คฝั่งซ้ายเดิมๆโรงงานนะครับคันนี้เนี่ย Accord G9 นะครับผมแอบเห็นอันนี้เขาเรียกว่าค้ำโช้คนะครับค้ำโช้คคู่หน้าเขามีมาให้เพราะเป็นรถใหญ่ใช่ไหมครับแต่ G10 เนี่ยไม่มีมาให้นะครับถอดออกไปนะครับไม่รู้เพราะอะไรนะจริงๆผมว่าราคามันก็อาจจะไม่ได้สูงมากแต่ว่ามีแล้วเนี่ยเวลาเดินทางไกลนะครับความเร็วสูงๆการเลี้ยวโค้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะดีกว่านะครับ ถัดมาฝาโปร่งดีกว่านี่โห ไม่เหมือน 200,000 โลนะเห็นปะ เลขตัวถังคมกริบนะครับดูดิโอ้โหบาร์โค้ดเนี่ยไม่เลือนลางเลยนะครับมกอยู่ครบแบบนี้นะครับ body เนี่ยแอบบอกว่าด้านหน้าเดิมนะรวมไปถึงรอบคันด้วยนะครับประตู4บานฝาปิดท้ายก็ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำนะต้นตาลการันตีให้นะครับอ่ะมาฟังราคาดีกว่านะครับถ้าใครไม่ติดเรื่องเลขไมล์นะครับผมว่าราคาค่อนข้างดีนะป้ายแดง1.6 ล้านวันนี้นะครับผมเสนอขายให้เพียง 569,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็นไงราคานี้พอฟังได้หรือยังนะครับที่สำคัญเนี่ยล้อแม็กก็เบิกใหม่นะครับชุดสเกิร์ตจัดเต็มแบบนี้นะครับภายในสีดำแบบนี้ด้วยแล้วก็จอมีการอัปเกรด Android ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมยังรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะอีก1ปี 20,000 กิโลด้วยนะครับอยากซื้อผ่อนก็ผ่อนได้นะครับประมาณ500,000 กว่าบาทก็มาสัก 9,000 ปลายถึงหมื่นนิดๆนะครับแล้วแต่เครดิตของเรานะครับแล้วสุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน